ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหม ใจมันว้าวุ่น เหมือนพายุที่โหมกระหน่ำเข้ามา อาตมาเชื่อว่าทุกคนเคยเจอ มีโยมคนหนึ่งมาปรึกษาอาตมาว่า หลวงพ่อคะ หนูอยากสงบ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง สมถะวิปัสสนามันต่างกันยังไงคะ อาตมาเลยบอกไปว่า สมถะคือการทำใจให้สงบ เหมือนเราเอาน้ำโคลนมาตั้งไว้เฉยๆ สักพักโคลนมันก็จะตกตะกอน น้ำก็จะใส เราอาจจะใช้การสวดมนต์ ภาวนา หรือเจริญสติในลมหายใจ อานาปานสติ สติปัฏฐาน คือระลึกรู้ลมหายใจเข้าออก อย่างที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ เมื่อเธอหายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อเธอหายใจออก ก็รู้ว่าหายใจออก ส่วน Vipassanā คือการมองเห็นความจริงของสิ่งต่างๆ ว่ามันไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เหมือนเราเอาน้ำที่ใสแล้วไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ เราก็จะเห็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน Vipassanā ทำให้เราเห็นว่า ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่เรายึดมั่นถือมั่นได้ แล้วจะเลือกแบบไหนดี อาตมาว่าเริ่มจากสมถะก่อน ทำใจให้สงบก่อน แล้วค่อยต่อด้วย Vipassanā เพื่อให้เราเห็นความจริงของชีวิต จำไว้นะโยม ใจที่สงบคือจุดเริ่มต้นของปัญญา จงเจริญสติในทุกขณะจิต แล้วความสุขที่แท้จริงจะบังเกิด ขอเจริญพร และขอให้ญาติโยมติดตามอาตมาต่อไป เพื่อรับฟังธรรมะดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตสงบและเป็นสุขยิ่งขึ้น